こんにちは、はじめまして、ボタンです。タイ人です。どうぞよろしくお願いします。ซึ่งประเทศญี่ปุ่นนะคะ เวลาเจอกันครั้งแรกการแนะนำตัวบอกชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูที่คำศัพท์แต่ละคำกันเลยนะคะ เริ่มจากคำแรกค่ะ こんにちはこんにちはซึ่งแปลว่า สวัสดีตอนกลางวันนะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยจะค่อนข้างใช้ได้ครอบคลุมระยะเวลาที่กว้าง ตั้งแต่เวลา สิบ โมงเป็นต้นไปนะคะ จนถึงก่อนจะช่วงเย็นนั่นเองนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคำทักทายที่มีเวลาที่มากกว่าคำอื่นๆนะคะ ก็เลยเลือกใช้คำนี้เนาะเพื่อเป็นกลางนะคะ และประโยคถัดมานะคะはじめましてはじめましてประโยคนี้นะคะจะแปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักได้สองประโยคแล้วนะคะ ขอทบทวนอีกรอบนึงこんにちははじめましてและตามด้วยชื่อเลยนะคะ อย่างเซนเซนะคะ ชื่อโบตันค่ะ เราก็จะพูดว่าโบตันですโบตันですตรงนี้นะคะทุกคนนำชื่อตัวเองไปใส่ได้เลย และต่อด้วยคำว่า ですซึ่งคำว่าเด็ดนะคะก็จะแปลว่าครับ หรือค่ะก็ได้ค่ะ และประโยคที่สี่นะคะไทจินเดสไทจินเดสจะแปลว่า ฉันเป็นคนไทยค่ะ ฉันเป็นคนไทยค่ะ หรือผมเป็นคนไทยครับ ก็ใช้ประโยคนี้เหมือนกันนะคะ และประโยคสุดท้ายประโยคที่ห้านะคะ และหลายคนตกใจทำไมมันยาวจัง ฟังไม่ทัน เดี๋ยวออกเสียงพร้อมกันอีกรอบหนึ่งช้าๆนะคะ ซึ่งประโยคเต็มๆจะออกเสียงว่าどうぞよろしくお願いしますเดี๋ยวเราจะมาออกเสียงทีละวรรคกันละกันนะคะ เริ่มจาก どうぞどうぞชื่อขนมนั่นแหละค่ะ ประโยคตรงกลาง よろしくよろしくอ่ะ เอาสองอันมารวมกันก่อนどうぞよろしくและสุดท้ายนะคะโอเนไงชิมัสนะคะ ทีนี้เราจะเอามารวมกันยาวๆนะคะどうぞよろしくお願いしますได้ไหม ได้หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองรวมตั้งแต่แรกเลยนะคะ มาこんにちははじめましてボタンですタイ人ですどうぞよろしくお願いしますได้ไหมคะ ห้า ประโยค และอย่าลืมโค้งคำนับด้วยนะคะ คนไทยสวัสดียกมือใช่ไหมคะ คนญี่ปุ่นเราจะโค้งค่ะ ลงไปแบบนี้ ถ้านั่งอยู่เราก็โค้ง ถ้ายืนอยู่เราก็โค้งเช่นกันนะคะ